สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินเมนูอะไรนะครับ
กุ้งดองโชยุ
โอ้โห วันนี้เรามีกุ้งดองนะคุณผู้ชม วันนี้ดองน้ำโชยุหอมๆ นี่กลัวน้องนนท์ไม่ได้ซดน้ำดองโชยุก็เลยเอาถ้วยแบบนี้มาให้ไม่ให้ซดด้วย
แต่บ้านเขานี่ชดเอ้ยชดนะ <laughs> ซดเป็นแบบว่าน้ำอันนี้มันอะ
<laughs> เป็นไง
ไม่ใช่ซดสิจิ้มน้ำแบบว่าชดเอ้ย
อะไร คุณอานนท์คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
เขาไม่ได้จิ้มซีฟู้ดเหมือนของเราเขาจิ้มแบบว่าเป็นซอสเกาหลีอะ
เดี๋ยว
ฉบับไทยๆก็ซีฟู้ดนี่แหละ
โอเค
<laughs>
<laughs> มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันครับผมกุ้งดองครับวันนี้
ไม่ได้กินนานเลยนะ
นานมาก
ใช่แล้ว
โหเป็นเดือนนะมั้งน่ะ
ต้องจัดเนื้อกุ้งก่อน
จัดเลย
หวาน ละมุน
ผมเป็นอะไรที่ชอบกินกระเทียมมาก
หวานมากอะพี่เกมดองยังไงเนี่ย
มันอยู่ที่คนดอง
อร่อยอร่อยอร่อย
คนดองทำอร่อย
โอเคอร่อยก็อร่อย นี่คือไม่ต้องจิ้มซีฟู้ดเลยจิ้มกับน้ำดองมัน
มันเข้ากับสาหร่าย สาหร่ายเนี่ยมันทำให้อร่อยรู้ไหม สาหร่ายมันหอมด้วย มัน ให้อร่อย
ออกเค็มๆนิดนึงสาหร่าย
เป็นไงหวานเลยเหรอ เนี่ย
เจี๊ยบเลย
มาครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องจิ้ม
มา
ต้องลองแบบไม่ต้องจิ้มอร่อยเลย คือแบบ พี่เกมใส่พริกไปด้วยใช่ไหมมันเผ็ดพริก
ใช่
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กุ้งแบบกรอบๆเด้งๆเลยครับคุณผู้ชม ดองแค่2 ชั่วโมงเองเนี่ย
เข้าเนื้อขนาดนี้เลยเหรอ
เข้าเนื้อง่ายเพราะเป็นโชยุมันเข้าเนื้อง่าย
โอ้
กุ้งมันเนื้ออ่อนไง มันซึมง่าย
ละมุนอ่ะ
ละมุนนี่ลืมใส่พริก ใส่พริกลงไปครับผมใส่กระเทียม กระเทียมนี่ขาดไม่ได้มันทำให้หอม มันทำให้รสชาติ ทีแรกกะว่าจะเอา วาซาบิด้วยนะ
วาซาบิ
โอ้โหไม่งั้นแบบสมบูรณ์แบบคุณผู้ชมเมนูนี้ เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
<laughs> นะตักน้ำจิ้มให้พี่หน่อย ช้อนแมนเดียวช่างมาเถอะ
เอาเยอะไหม
นิดเดียว โอเค
เดี๋ยวเสียรสชาติ นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็จิ้ม ติดผัก
ผักเอามาไว้หั่นวันเนี้ย
พอได้กินนิดนึงก็พอแล้วผักอ่ะ เหมือนกับแก้มเราไม่ได้กินแบบว่าเป็นของหลักซะหน่อย
วันนี้ทำมากิโลครึ่งเลยครับคุณผู้ชมซื้อกุ้งมา ทำเยอะๆเลย เดี๋ยวกินไม่หมดเราก็ใส่ตู้ไว้ กินได้อีกนะ
<laughs> ผมว่าไม่เกินวันนี้หรอก
ไม่เกินวันนี้เนาะ
เกมกินหมดกลางคืน
ตอนนี้ยังหาแซลมอนไม่ได้อยากกินแซลมอนนี่แหละ แซลมอนเขายังไม่มาส่งร้านอาหารทะเล ถ้ามาเมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้นนะครับ แซลมอนดองโชยุอีก
ไม่ใช่ปลาประเทศไทยนะแต่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก หวานมาก
ฟิน
ไม่ต้องจิ้มอ่ะ
น้ำดองมาอร่อย มันหวาน หมดแล้วสาหร่าย
ยังเหลือกล่อง พี่เกมบอกว่าอะไรนะชอบ
มันต้องสาหร่ายทรงเครื่องพี่ว่าจะน่าจะอร่อยกว่านี้
สาหร่ายหวานอ่ะ
อันนี้มันจืดๆนะพี่ว่า
มันเป็นสาหร่ายกินกับซูชิ ใช่ กินกับพวกซูชิกินกับพวกกุ้ง
แต่พี่ชอบแบบนั้น
อันนั้นมันสาหร่ายกินเล่นมันหวาน
มันกรอบดีแล้วมันหวานมันอร่อยมันทรงเครื่องมาแล้วอ่ะ
<laughs> ชอบที่มันหวานนี่แหละ
ใช่แล้วมันแบบมันกรอบคุณผู้ชมผมลองแล้ว อันนี้มันจืด
มันเค็มอยู่นะ ผมชอบกินแบบนี้มากกว่า
<laughs> แล้วแต่ความชอบเลยแต่ละคน ก็เหมือน คนนะครับผม บางคนเราชอบคนนั้นอีกคนนึงไม่ชอบไง ถ้าชอบทุกเหมือนกันทุกคนก็โอ้โหแย่งกันตุบตุบตับอ่ะใช่ไหมล่ะ
โอ้
ถ้าชอบเหมือนกันอ่ะ เพราะฉะนั้น
หนุ่มเนื้อหวาน
ตอนนี้เขาก็มีคนชอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
น้องอะไรนะ
น้องอะไรอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาดูผมดิ พี่เจมก็มี แต่ไม่ยอมบอก
อร่อยมากครับคุณผู้ชมกุ้ง้
โอ ย
เลย
แต่ได้เดี๋ยวเมื่อวานเห็นอยู่นะ
กุ้งใสๆกรอบๆเด้งๆเลย
อร่อยจริง
วันนี้บรรยากาศดีใจมากครับคุณผู้ชมฝนตก
ใช่ เย็นเป็นตานอนมากกว่านี้
ร้อนมา ครึ่งเดือนอ่ะไม่ตกอ่ะบ้านเราอ่ะดูดิฝนอ่ะ
เนี่ยทำผมดำหมดแดด
มันดำอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดำขนาดนั้นเขาเรียกว่าผิวคล้ำใช่ไหมคุณผู้ชม
ผิวคล้ำดำด้านไง
อ้าวคนผิวคล้ำกับคนดำเนี่ยมันต่างกันนะ
ทำไม
คนผิวคล้ำมันก็จะแบบโทนๆเหมือนคนอีสานอะสีเขาจะแบบว่าคล้ำๆหน่อยแต่ไม่ถึงกับดำ
คนอีสานอันนี้เขาขาวหมดแล้ว รู้ไหม
มันก็มีเป็นบางคนที่แบบสีคล้ำ
ก็ไม่ต้อง แล้วจะพูดทำไมคนอีสานที่ไหนเขาก็มีดำมีขาวหมดแหละ
ก็คนอีสานเขาแบบว่าเขาหาอยู่หากินไง ไปท่งไปนาอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้เดี๋ยวนี้เขาหล่อกันหมดแล้วคนอีสานอ่ะมีแต่คนเหนือข้างผมเนี่ยดำอยู่เนี่ย
ตัวเองขาวก็พูดไม่ได้เลย
ไม่ใช่มาที่ไหนถ้วยหรอก
มันเหมือนกันแหละ
อ้าว มันได้ฟีลคนละอย่างกัน
โอ้ย
ถามว่าเก่งอ่ะ
นิดนึงติด
ยังไม่เคยซดครับผมแล้วก็มาซดก็ไม่เป็น
จะไม่เคยได้ไงเนี่ย
ทำไม
กินอยู่เนี่ย
ไม่เคย ถ้าคนเคยเขาซดเขารู้ในการกินอ่ะเขาไม่สำลักหรอกครับ
เหรอพี่เกมยังสำลักเมื่อกี้เนี่ย
แล้วอันนั้นมันเม็ดพริกเข้า
ก็เหมือนกันเนี่ยเม็ดพริกเมื่อกี้น่ะ ถ้าเกมอ้างได้ผมก็อ้างได้
มันไม่ ถ้ามันเป็นซีฟู้ดเขียวนะคุณผู้ชมมันจะอร่อยกว่านี้อีก
อร่อยกว่านี้เพราะมันหอมหอมมาก
ใช่ อันนี้มันเป็นซีฟู้ดแดงผมก็แบบ ลืม มาเลยมาแวะตลาดแถวบ้านอ๋อมีซีฟู้ดแดง
ซื้อมาปลูกไว้เนาะพี่เกมพี่เขียวแล้วก็ปั่นกินเอง
ก็พริกขี้หนูนี่แหละแต่ขี้เกียจทำ
เหรอ ทำไมมันสีเขียวอ่ะ
อ่ะพริกขี้หนูเป็นสีเขียว
อ๋อ
คนฉลาดอ่ะไม่รู้เรื่อง ก็เนี่ยพริกขี้หนูเนี่ยสีเขียวเนี่ยแต่อันนี้มันพริกแดงพริกจินดาเนี่ย
อ๋อ มึน
มึนนักเรียน
กินไปกินมาจะอิ่ม จะทำอย่างนั้น จะเอาจริงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะคนซื้อมา ทำไมอ่ะ
อ้าวง่าย
คนซื้อมาเอาไปสงสาร
ขอสัก5 แผ่นไม่ได้แล้ว
อ๋อมี5 แผ่นมี4 แผ่นมี5 แผ่นพอดีเลยอ้าวสงสาร
เอาวางเถอะพี่เกมเออ
ก็วาง
กินกับส้มตำน่าจะอร่อยนะ
ใช่ไหม แน่นอนเลย ละลายหมดแล้วคุณผู้ชมพอแล้วนะเดี๋ยวได้เก็บไว้มื้อหน้าบ้าง
เป็นอาหาร ผมก็เริ่มจุกละ
<laughs> เดี๋ยวกินหมด
มันอิ่มเร็วมากมันเป็นเนื้อครับ
กินหมดมันจะหมดมื้อเดียวครับคุณผู้ชมทำไว้เยอะๆแล้วก็กินกันหลายคาบนิดนึง
อันนี้เป็นหนึ่งใน มื้อที่อร่อยสุดละของการดองนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่แต่รอบนั้นอร่อยกว่า
ไม่ ต้องแซลมอน
เพราะว่ารอบนั้นหวานกว่า
จริงดิ
ใช่
เขาชอบหวานๆกว่านี้ใช่ไหม
มันแบบว่ามันไม่เลี่ยนนะเรากินกับซีฟู้ดอ่ะ
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
มันเข้ากับเนื้อมาก
เอาหวานๆกว่านั้นกว่านี้เหรอ
ใช่
นี่ คุณผู้ชมใส่กระเทียมเยอะๆ ไม่เอาซีฟู้ดละ
หวานเจี๊ยบ
ผักไว้ไหม
ผมกิน มีการแบ่งปกติไม่กินผักก็แต่เรา
เผ็ดกระเทียม เผ็ดแต่มันชวนให้แบบ อร่อยอ่ะผมชอบ
โอ้ย เหลือให้ผมแว่นเดียว
หน้าหนาในถ้วยเอา ตักก็
โอ้ย คำสุดท้าย
ตักข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้ข้างล่างเต็มเลยนะกระเทียม
โอ้เวลาน้ำดองเข้าไป
อร่อย เราโรยงาขาวได้ไหม
ใช่ มันหอมมาก ปืนสุดท้าย
โอเคเนาะเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็แซ่บถูกใจเลยนะครับกุ้งดองโชยุนานทีได้กินนะครับก็เป็นเดือนแล้วแหละที่เรายังไม่ได้กินนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินด้วยกันแซ่บมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ